ไม่ใช่คนที่เราพูดถึงแต่เป็นคนที่เรากำลังพูดด้วยนะครับพวกเธอนะ เลยก็เลยเป็น zweite Person เป็นบุคคลที่สอง พวกเธอคือคนที่เราพูดด้วยนะครับ
Yeah.
แต่ไม่ใช่คนที่เราพูดถึงคนที่เราพูดถึงกำลังมานะครับ
Yeah.
ihr ihr พวกเธอนะ ihr พวกเธอ เราจะให้จบตารางนี้นะครับเนาะ ค่อยจบนะถึงหรือยังถึงเวลาหรือยัง17 17 18โอเค Sie นะครับคำต่อไปเป็น Sie Sie เนี่ยแหละครับคือคนที่เราพูดถึงพวกที่เราพูดถึงหลายๆคนคือพวกเขานั่นเองนะครับ พวกเขา Sie พวกเขา Sie พวกเขานะครับ สังเกตว่า จะเขียนเหมือนกันอยู่ตอนนี้ นะ Sie ช่องเดียวช่อง singular กับช่อง plural เขียนเหมือนกันแต่มันจะไม่เหมือนกันก็ตอนที่มันผัน นักเรียนดูคร่าวๆก่อนที่มันผันกริยาคุณครูขีดเส้นใต้ไว้นะ เห็นไหมครับว่ามันผันไม่เหมือนกัน ก็เลยทำให้รู้ว่าคนไหนเป็นพวกเขาคนไหนเป็นหล่อนนั่นเองนะครับ แล้วก็มันเป็นมหากาพย์ ที่คน RI จะ ต้องได้เรียนนะ มันเป็นเรื่องสำคัญ อันสุดท้ายครับข้างล่างเลยเขาเขียนว่า formell คือทางการ ทางการเป็นทางการก็คือแปลว่าคุณนั่นเอง C ตัวใหญ่เนี่ยนะครับ C ตัวนี้จะเขียนตัวใหญ่เสมอถ้าแปลว่าคุณนะครับก็เลยจำง่ายนะ C ตัวใหญ่ตัว S ใหญ่นั่นนะครับที่ครูว่าตัวใหญ่เนาะ เป็นได้ทั้งอะไรครับ singu แล้วก็เป็นได้ทั้ง plural นะ plural เป็นได้ทั้งคนเดียวคุณคนเดียวก็ได้คุณคุณคุณหลายคนก็ได้ที่เราแบบเรียกแบบสุภาพพวกคุณคุณนะครับเป็น Sie นะครับ ตัวนี้นั่นเอง โอเคครับตอนนี้นักเรียนก็ 23.04 ตาก็เริ่ม จะหลับเคลิ้มกันแล้ว คุณครูก็ไม่รู้ว่าตอนที่มัน 23 แล้วเรานั่งเรียนอยู่มันจะเป็นอาการยังไงเท่าไหร่นะครับ แต่คนสอนนี่ตื่นเต้นดีมาก นะโอเคครับดังนั้นก็เราพบกันตามตารางนะครับยังไม่มีอะไรเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนคุณครูจะแจ้งก่อนเสมอนะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่เปลี่ยนอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค เดี๋ยวคุณครูพูดชื่อก่อน ก็สวัสดี คุณติ๊ก <laughs> คุณเต้ คุณน้อง คุณนิตยานะครับ คุณหมวยแล้วก็น้องพลอยนะครับ ที่เข้าเรียนวันนี้แล้วก็ ฝากนักเรียนไปทบทวนที่เรียนก่อนก็พอครับ แล้วก็อันไหนที่เราเรียนเราก็น่าจะรู้ความหมายมันด้วย พยายามเขียนความหมายไปก่อน เชื่อว่าใน3ครั้งใน3วันมันจะง่ายขึ้น เพราะห้องอื่นก็เหมือนเขาจะคล่องขึ้นใน3วันนะครับ ใช่นะของเราก็เช่นกัน นักเรียนดูการผ่านครูฝากก่อนอย่าเพิ่งปิดนะครับครูจะเป็นคนปิดเองนะครับ นักเรียนอย่าปิดนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่รู้ข่าวสารเนาะ คุณครูฝากตรงช่องตารางพวกนี้ครับ นักเรียนเห็นไหมครับว่ามันมีการผัน เพราะว่าของเรา มันเรียนเหมือนช้ากว่า เพราะครูไปเน้นที่อ่านให้เยอะมาก นักเรียนเห็นการผันที่ครูวงวงไหมครับ ที่วงวงไม่สวยนะครับ เห็นการผันเนาะ การผันนั่นคือคำพวกนี้ที่ครูวงวงเนี่ยนะครับ มันเป็นกริยานะครับ wohnen เนี่ยแปลว่าพักอยู่อาศัยอยู่นะครับ แล้วการผัน วิธีการสังเกตก็คือเขาทำเป็นสีเขียวๆฟ้าๆให้นะครับ นั่นคือตัวที่ต้องสังเกต นะครับ น้องพลอยเห็นไหมครับ ตัวฟ้าๆที่เขาให้สังเกตครูพูดเป็นฟ้าแต่มันอาจจะเป็นเขียวนะแต่ครูพูดเขียวหรือฟ้า แล้วแต่สะดวกนะครับ
Ich wohne.
โอเค เช่นเขาบอกว่า
Du wohnst.
ich wohne
Du wohnst.
เห็นไหมครับมันจะผันแบบนี้ครับ นี่คือเขาเรียกว่าเริ่มผันละ ich wohne du wohnst du wohnst du เนี่ยจะมี st เห็นไหมครับ เสมอเสมอนะครับ
Wohnt.
เสมอเลยนะครับ ส่วน r c s มาเนี่ยจำง่ายเลยครับ
Wohnt.
ชุดเดียวทั้งหมดลงท้ายด้วย t นะครับ wohnt wohnt เราต่ออีกสัก 2-3 นาทีเนาะ2 นาทีอ่ะ wir wohnen มาเต็มชุด อย่างนี้ครูเรียกว่ามาเต็มชุดนะครับ wir sie พวกเขาแล้วก็ sie คุณสุภาพ wir sie แล้วก็ sie ตัวเนี้ยมาเต็มเห็นไหมครับ ตัวนี้จะไม่มีปัญหาต่อการผันเลย เพราะว่ามาเต็ม นักเรียนทุกคนจะโอเคกับ3ตัวนี้ตลอดนะไม่ผันอะไรเลยมาเต็ม มาเต็มหมายความว่ากริยามันจะเป็น n n อย่างเงี้ยตลอดครับแล้วก็มาทั้งหมดเลย Sie wohnen คุณอาศัยอยู่พักอยู่ Sie ตัวเล็ก wohnen พวกเขาอาศัยอยู่พักอยู่ Wir wohnen พวกเราอาศัยอยู่พักอยู่นะครับ
Wohne.
อะไรอีกครับที่ไม่ค่อยมีปัญหาก็คืออีกครับ มันจะเป็นเออสุดท้ายตลอด ich wohne นะครับ ich wohne ฉันอาศัยอยู่ ฉันอาศัยอยู่ ฉันพักอยู่ ตัวที่มีปัญหามากๆที่ประสบมาบ่อยๆ ก็คือคุณดูกับคุณไอเนี่ยครับ ชุดข้างเนี่ย ชุดข้างล่างดูลงไปนะ เวลาผันจะบางครั้งมันจะยาก แต่ในที่นี้ดูจะมี st เสมอ จำแบบนี้ไปก่อน โอเค ก่อนจบครูฝากให้นักเรียนไปดูตารางนี้แล้วกัน เห็นตารางข้างล่างใช่ไหมครับ ตัวนี้ ทุกคนไปทำหน้าที่มาว่าอะไรผันยังไงเนาะ คราวหน้าคุณครูจะบอกว่า อีแล้วนักเรียนต้องบอก อ่านตรงนี้ครับ โดยไม่ให้ดูนะครับ <laughs> คุณครูบอกว่าอีก นักเรียนต้องบอก singe komme lerne อย่างเงี้ยครับ spiele arbeite heiße แล้วก็ไปหาความหมายคำพวกนี้มาด้วยครับข้างบนนี้ แค่นี้ครับการบ้าน เบาๆ <laughs> ขีดเละๆนิดนึงนะครับไม่เป็นไร เข้าใจไว้ก่อนนะเห็นไหมครับ คุณหมวยเรียนสนุกมีความสุขไหมครับ ดี ดีแต่ไม่มีความสุขไม่ยอมพูดความสุข <laughs> ดีค่ะเลื่อนแสดงว่าเบี้ยวคำเบี้ยวคำค่ะคุณน้องพลอยโอเคไหมครับวันนี้ happy หรือว่ายุ่งยากหรือว่าซับงงยังไง ก็โอเคนะครับเนาะในระดับวันแรกก็ถือว่าได้ความรู้การอ่านแล้วก็รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในอนาคตนะครับ
ค่ะ พอได้อยู่ค่ะ
คุณติ๊กโอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
ตรงใจที่เลือกมาเรียนไหมครับ โดนใจไหม
ค่ะได้อยู่
ได้อยู่เนาะ คุณเต้ครับ คุณเต้โอเคไหมครับ วันนี้ครับ
ค่ะ
ครับ มีความสุขไหมครับ
ยากมากค่ะ
ไม่พอใช้ได้อยู่เนาะคุณน้องล่ะครับ
ยาก
โอเค happy ending ไหมครับ ครับ คุณนิตยาล่ะครับ
Gute Nacht.
ชอบมาก <laughs> ชอบมากเพราะครูหัวเราะตลอดนะ โอเคครับ อย่างนั้นก็ Gute Nacht สวัสดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆคนนะครับ คุณครูจะปิดสายแล้วนะครับ Gute Nacht สวัสดีทุกๆท่านนะครับ นอนหลับฝันดีครับ